ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมมื้อนี้อยู่กับผมนะครับโต้งนะครับจะพาพี่น้องนะครับมากินยำมาม่าใส่กุ้งนะครับผมนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศฝนตกนะครับวันนี้อยู่นี่ฝนตกเบิดมื้อเลยครับผม นี่ครับมีผักก็จะมีผักขานะครับแล้วก็บักเขือนะครับบักเขือม่วงนะครับ มีผักชีนะครับผมแล้วก็ บักถั่วนะครับสำหรับคนมักกะมักกินก็สามารถกินได้เบิดเนาะนะครับ มีพวกผักพวกนี้ครับ นะครับผมก็มีกุ้งนะครับสั่งกุ้งมาตัวใหญ่ๆเลยครับยำมาม่านะครับ โอเค เดี๋ยวไปกินกันเลยนะครับเนาะท่านโอเคครับ ผักมีประโยชน์ครับกินได้ทุกอย่างเลยครับ มะเขือเทศนะครับ ผักขา ผักขาบาง คนเขาเอิ้นอหย่างเอิ้นชะอมบ่ครับผักขาเนี่ยแต่ว่าทางบ้านเอิ้นผักขานะครับ ชีนะครับผม หลายอย่างอยู่เลยนะครับ ผักสิเบิดบ่เบิดเด้อครับบัดนี้ <laughs> บ่เบิดก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับ ผักมีประโยชน์นะครับกินได้มันก็ดีกับเฮาครับ กุ้งครับ ตัวใหญ่เลยครับเนี่ย ต้องปอกก่อนเพราะว่าเขาเจ้าเหลือ กระดกอันนี้มันไว้นะครับ ต้องปอกก่อน ครับ เนื้อเน้นๆเลยครับ มันนะครับ เนื้อนุ่มๆนะครับ เดี๋ยวจักมื้อครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดกุ้งสดให้พี่ให้น้องกินให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวกินกุ้งสดไปก่อนนะครับ เนื้อเน้นๆเลยครับ อ้วนแฮงครับ กลมกล่อมกลมกล่อมครับ บักเขือม่วงนะครับ กินกับหยังกะแซ่บเด้อครับ กินกับน้ำพริกแห้งแซ่บครับพี่น้อง ผักชีครับ ใส่ในปลาไหลขออนุญาตใส่มือนะครับ กุ้งแซ่บมันครับ เนื้อนี่เต็มเลยเด้อครับพี่น้องนะครับ แซ่บครับ เนื้อนี่มันดีครับ เผ็ดอยู่เด้อครับเนาะ <laughs> บ่แม่นว่าเผ็ด <laughs> กินไปกินมาสูซ่าเลยครับ นะครับ เนื้อเน้นๆเลยครับ ผักนะครับ กินกับป่นกะแซ่บ กินกับหยังกะแซ่บนะครับ ผักพวกนี้ มาเด้อครับผมพี่น้องที่รับชมอยู่ มากินยำนำกันนะครับผม พากันกินข้าวแล้วบ่ครับ มาเด้อครับผม มากินนำโต้งเลยครับ แซ่บครับ ผักขานี่ต้องมีหนามครับ แต่ว่าของมีหนามนี่แซ่บนะครับ ทุเรียนมีหนามก็แซ่บนะครับ ผักขานี่ก็แซ่บนะครับ ผักขานี่น่าจะแล้วแต่คนมักเนาะครับเนาะ บางคนมักเขาก็ว่าแซ่บ บางคนบ่มักก็ว่ากลิ่นแฮงเนาะครับ บักถั่วม่วงอ่อนดีครับ ครับพี่น้อง ผักกินแล้วเบิดบ่เป็นหยังดอกนะครับ กินไปกินมาส่งเผ็ดอยู่ครับ บ่แม่นสิบ่เผ็ด ขออนุญาตใส่มือนะครับผม นี่ครับ ตามด้วยบักถั่วครับ อยู่นี่นี่ฝนดีดีเลยครับพี่น้อง มันจะตกแรงมากนี่ครับ ตกอย่างเดียวเลยครับ อยากให้ไปตกทั้งบ้านเฮาเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดการเฮ็ดนาเนาะครับเนาะ การเกษตรมันนี่ถืกน้ำ มันก็สิ ข้าวก็สิงามนะครับ ถ้าน้ำก็มี สิมีปลาบัดนี้ แล้วตึมของโตนะครับ เอาตกท้ายนะครับ ท้ายนะครับ แซ่บหลายๆ ครับมื้อนี้ ซดน้ำจักหน่อยครับ น้ำมันไหลลงไปอยู่ฝั่งพี้ <laughs> ปืนบ่เท่ากันก็เลยมาอยู่แอ่งแอ่งแต่ทางนี้ครับ กุ้งแซ่บครับพี่น้อง เนื้อนี่แข็งๆ เลยครับ กินกับตำบักหุ่งเนาะ คือสิแซ่บนะครับ เบิ่งติล่ะครับ เริ่มจะมีน้ำหูน้ำตาแล้วครับ เอาจานเนาะครับ จานที่หนึ่งนะครับ แต่ว่ากะแซ่บครับพี่น้อง เบิ่งตัวนี้ครับ คือเนื้อแข็งๆ เลยครับผม เรียบร้อยครับผม <laughs> มื้อนี้เบิดครับ ครับผมขอบคุณทุกๆท่านนะครับ พี่น้องท่านที่ให้การรับชมนะครับ โต้ง ให้การรับชมโต้งนะครับผม ครับผม จั่งใดคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม คันชอบคลิปนี้จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับผม ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ